สวัสดีครับ หมอธีรพจน์ธรรมภาเลิศแพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยานะครับ วันนี้ก็มาพูดต่อจากคลิปที่แล้วเรื่องยาก่อนอาหาร วันนี้ก็มาพูดเรื่องยาหลังอาหารนะครับ ว่า กินหลังอาหารกี่นาทีนะครับ แล้วทำไมมันถึงต้องกินหลังอาหารนะครับ ยาหลังอาหารเนี่ยผมขอแบ่งเป็น 3 แบบนะครับ ง่ายๆ คือแบบแรกคือจริง ๆ กินก่อนหรือหลังก็ได้ไม่ต่างกันนะครับ มันก็จะมียากลุ่มใหญ่เลยกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่ 2 คือ ควรจะกินหลังอาหารนะครับ กลุ่มนี้กับกลุ่มที่แล้วเนี่ยก็ใหญ่พอๆกันทับซ้อนกันนะครับ แล้วก็เป็นยาส่วนใหญ่ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ซึ่งไอ้ที่ยาที่ต้องกินหลังอาหารเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวยามัน ชอบความเป็นกรดในอาหาร ชอบการดูดซึมพร้อมอาหารนะครับ นั้นไอ้กลุ่มที่ชอบกินหลังอาหารเนี่ยมันก็เกิดจากการที่มันชอบ ให้มีอาหารหรือมีกรดในกระเพาะจะได้ดูดซึมยาง่ายนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ยากลุ่มที่กินก่อนหรือหลังก็ได้กับกินหลังอาหารธรรมดาเนี่ยมันมีจำนวนมากมากๆเลยใน เป็นยาส่วนใหญ่ที่ใช้กันนะครับ ส่วนน้อยๆเนี่ยจะเป็นยาที่ใช้คำว่าส่วนที่ 3 คือยาที่ต้องกินหลังอาหารทันทีนะครับ ซึ่งโดยมากยาที่ต้องกินหลังอาหารทันทีเนี่ยก็คือยาที่มีผลในการกัดกระเพาะหรือระคายเคืองกระเพาะนะครับ ผมขอไล่กลุ่มที่ 3 ก่อนเลยนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินพวกแอสไพรินใช่ไหมครับ ยาการหลอดเลือดตีบของสมองหรือหัวใจเนี่ย กลุ่มนี้มันเป็นยาที่กัดกระเพาะนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ควรจะต้องกินหลังอาหารทันทีนะครับ หรือว่า ยากลุ่มที่เป็น ชอบ แบบว่ากัดกระเพาะอีกกลุ่มหนึ่งเลยก็คือยาพวกแก้อักเสบแก้ปวดนะครับ กลุ่มนี้ก็จะมีชื่ออย่างเช่น พวกนาโปรเซนบรูเฟนนะครับโกเฟนกลุ่มที่ลงท้ายด้วยคำว่าเฟนเฟนนะครับพอนสแตนใช้ในการปวดรอบเดือนนะครับ พวกไดโคฟีเนกที่เป็นยากินนะครับ หรือว่าพวก กลุ่มเขาเรียกว่า เพล็อกซิแคมนะครับกลุ่มซิแคมต่างๆนะครับที่มันเขียนว่าต้องกินหลังอาหารทันทีเนี่ยแหละก็คือมักจะเป็นยาที่กัดกระเพาะนะครับ กลุ่มนี้ ก็คือเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลย เพราะว่าใช้ในการแก้ปวดหัว แก้ปวดหัวเข่า แก้ปวดข้อนะครับ แก้ปวดกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ รวมทั้งอาจจะเป็นกลุ่มพวก etoricoxib หรือว่าถ้าเราเคยได้ยินก็คือ Arcoxia นะครับ หรือ Celebrex นะครับ ก็ Celebrex ก็ celecoxib นะครับ ก็อาจจะกลุ่มนี้ก็อาจจะกัดกระเพาะน้อยหน่อยลงท้ายด้วยคำว่า coxib แต่ว่าก็ระคายเคืองกระเพาะเหมือนกัน ก็ควรจะกินหลังอาหารทันทีนะครับ ยากลุ่มนี้สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ โดยมากเนี่ย เวลาเราอ่านซองยามันจะเขียนว่าให้กินหลังอาหารทันทีนะครับเขาจะมีเน้นย้ำไว้แทบเสมอ ว่าต้องกินหลังอาหารทันทีเนื่องจากมันระคายเคืองต่อกระเพาะนะครับก็ควรจะต้อง รับประทานทันทีหลังจากที่หมดอาหารคำสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสำคัญนะครับส่วนยาที่เขียนว่ากินหลังอาหารเนี่ยโดยมากเนี่ยในซองยาเนี่ยจะอยู่ในหมวด2กลุ่มแรกครับก็คือ กินก่อนหรือหลังก็ได้หรือว่าจริงๆเนี่ย ก็ควรจะกินหลังแหละนะครับก็ กลุ่มนี้มันจะเขียนว่ากินหลังอาหารเป็นหลักนะครับ คำว่าหลังอาหารเนี่ยก็คือกินประมาณสัก15นาทีหรือครึ่งชั่วโมงหลังอาหาร ในช่วงเวลาที่ยังมีอาหารมีกรดในกระเพาะอยู่นะครับ อย่างมากเลยเนี่ยก็ไม่ควร กินเลทไปถึงชั่วโมงหนึ่งนะก็เต็มที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นยาหลังอาหารเนี่ยก็คือยาที่กินประมาณสัก15นาทีถึง30นาทีหลังอาหารจะดีที่สุดนะครับยกเว้นยาที่เขียนว่า กินหลังอาหารทันทีก็คือ พอกินข้าวเสร็จปุ๊บ คำสุดท้ายกินยาเลยนะครับเพื่อกันลืมเดี๋ยวลืมแล้วไปกินหลังจากนั้นเดี๋ยวมันจะแสบท้องแหละนะครับอันนี้ก็ต้อง ฝากไว้ ว่ายากลุ่มหลังอาหารเนี่ย มียาอะไรบ้างนะครับขอบคุณครับ